ถึกใจพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮอดแต่โอ้ยสีแดงบักใหญ่เลยพุ่นน่ะปื๊ดกล้วยสวยอยู่บ่นี่
เอาเสร็จ
คักบ่บาดคักบ่บาด <coughs> เอาโจมหูดังมันก่อน อันนี้ดิมึงโจมได้บ่
โอ้ยตาตา
มึงโจมได้บ่
โจมใส่
อันยกหลังมันขึ้น ยกท้องมันขึ้นให้น้ำไหลออกปากมัน โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งทีละตัวบักใหญ่หนึ่งเอายกปากออกยกปากยกหัวมันลง <coughs> โอ้บ่อีหลาบ่เอา โอ้ กุนว่าอยู่มันสิเป็นตัวผู้กูหันว่ากูหันว่ากูหันว่า
เฮ้ยมีหยังล่ะ
คุณน้องเอ้ย มาล่ะมามามาจมจม มาล่ะมามามา มาเออเออเออ มาโอ้ยกุนวานที่เป็นตัวผู้อยู่